สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้สาวปุ้นนำเสนอเมนูข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาป่า มาจ้ะ เทหาดลงเลยพี่น้อง เครื่องจุกๆ แน่นๆ ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง สาวปุ้นขออนุญาต จัดเรียงอย่างสวยงาม มาจ้าพี่น้อง สาวปุ้นขอเติมอันนี้ก่อน บักพริก ความแซ่บความนัว ผักแกล้มผักกับสาวปุ้นสิมีมะระพี่น้อง ผักอีตู่จ้ะ หรือว่าแมงลัก มีอันนี้จ้ะ อันดอกแคลวกพี่น้อง กะหล่ำ แล้วก็ถั่วฝักยาวจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันกับสาวปุ้นจ้า พุ้นน่ะ ป๊าด เส้นยาวๆ พี่น้องเอ้ย คนก่อน ป๊าด ป๊าด เส้นแหม เส้นยาวๆ เหนียวๆ ข้าวปุ้นบีบแล้วใหม่ๆ เด้พี่น้อง สาวปุ้นนำเลย พุ้นน่ะ เส้นเหนียวนุ่มคัก ซิมเบิ่งน้ำก่อน น้ำยาป่าพี่น้อง น้ำยาป่าปลาทู ใส่ปลาทู แม่สาวปุ้นเฮ็ด เส้นเหนียวๆ พุ้นน่ะ ลูกชิ้นจัมโบ้ คำใหญ่โพดพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือจ้ะ มะระก็มี มื้อนี้สาวปุ้นมีมะระแล้ว ข้าวปุ้นใส่มะระ ป๊าด เส้นยาวคักยาวแน่ เอ้า ทั้งเหี่ย เติมน้ำ ใส่ปลาทูใส่ไก่พร้อมพี่น้อง เข้ากัน เข้ากันคักจ้ะ นั่นแหละ ผักอีตู่ ลวกดอกแคนำลงไป ทั้งมือทั้งช้อนล่ะพี่น้อง สาวปุ้นคือเก่าล่ะจ้ะ ถนัดทุกแบบ ต่อนปลาทูก็มี ป๊าด คือสิคำใหญ่แท้เนาะจ้ะ เข้าปากสาวปุ้นหลมบ่น้อ ลองเบิ่งกะดูพี่น้อง คำใหญ่ๆ เอฟๆ นำลงไป ปีกไก่เด้งๆ ขาไก่ก็มีพี่น้อง หมดโลด เทหมดเลยพี่น้อง กินกับขาไก่ ฟิน อีกจักคำมันก็ดู ฟังแต่เสียงหย่ำสาวปุ้นเลยพี่น้อง ต่อนเน้นๆ ลูกชิ้นเด้งๆ จัมโบ้ จัมโบ้ นี่จ้ะ ลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง เทิงเสียงฝนพี่น้อง เทิงเสียงแมว ฝนตกรินของกะเซาจ้ะ ฝนบินต่ำ ทั้งช้อนทั้งมือ ปลาทู ปลาทูบ่แม่นปลาวันเด้พี่น้อง ปลาทู ก้าง นั่นล่ะ ผัก มันใกล้เปื่อยแล้ว เปื่อยหลายจนร่อนออกพี่น้อง ใบนี้ออกกัน เสียงแมวน้อย แมวน้อยอยู่ข้างเฮือนเขาเจ้าค่ะ ฮ้องอยู่เฮือนเพิ่น สาวปุ้นถ่ายยามเว็นพี่น้อง ก็เลยมีฝูงบินต่ำจักหน่อย อร่อย น้ำยาป่า ฝีมือแม่สาวปุ้นจ้ะ แม่สาวปุ้นเนี่ย เพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บพี่น้อง สำหรับตัวสาวปุ้น สาวปุ้นว่าแม่เพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บจ้ะ ปลาทู นี่ล่ะ ฉ่ำๆ ขมอำลำ สาวปุ้นมักขมพี่น้อง ขมก็บ่ได้ขมหลายเด้อพี่น้อง ขมแซ่บแหมจ้ะ ขมแบบแซ่บๆ แม่นแท้ได้ก๋วยเตี๋ยว กินกับมะระให้ โอ้ย เข้ากันคัก กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็เข้ากันจ้ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้น ชิ้นเนื้อ สาวปุ้นมักกินคำใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง สาวปุ้นว่ากินคำใหญ่ๆ มันแซ่บ มันเข้าถึงรสชาติ เป็นความชอบส่วนตัวสาวปุ้นเลยพี่น้อง คิดอยาก คิดอยากกินน้ำยาป่าจ้ะ จังหวะ ฝูงบินต่ำ พี่น้องได้ยินเสียงฝนย้อยบ่จ้ะ ฝนย้อยลงปกเปกปกเปกอยู่ สาวปุ้นถ่ายอยู่ข้างบ้าน สาวปุ้นถ่ายคลิปอยู่ข้างบ้าน ฟังเสียงธรรมชาติล่ะจ้ะ แซ่บคัก สมอยาก สมอยากคักอยู่ แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวปุ้นฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า